นั่นวะ ผิด กัดผิดวะ กัดผิดนะครับ โดนนะทีนี้ ครับ กัดทีแรกผิดนะครับ แล้วก็ผมก็ซ้ำไปอีกนะครับทีนี้ กัดดูดเบาๆนะครับผม กระปอม A ครับ ไม่ต้องหนีบ นะครับ ไปช่อนนะครับไซส์สวยเลย ปอม B เฮ้ยกระปอม A สีน้ำเงินนะครับ สภาพหมายหมายคลองนะครับผมแล้วก็มีช่องครับผมตียัดเข้าไปในช่องตรงนั้นนะครับแล้วก็กระตุกลงมานะครับไม้แรกกัดผิด แล้วก็ตีซ้ำไป แก้ตัวเลยครับ โอเค ฝากผลงานด้วยนะครับ กระปอม A เหยื่อจากค่ายจ้ำนะครับ ใบไม้เป็นหนึ่งครับสายที่ใช้วันนี้นะครับนี่ครับ ตองหนึ่งครับสติกกี้นะครับ เหนียวนุ่มลื่นตีไกลนะครับ ม้วนละสองร้อยแปดสิบบาทครับถักเก้าครับ โอเค สุดยอดครับ